สื่อสร้างสรรค์ปั้นอนาคตคนไทย สี่จุดศูนย์ สู่การเป็นผู้เรียนรู้ ศูนย์เด็กประถมวัยต้นแบบ โรงเรียนอนุบาลไพรบึง ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบทำให้โรงเรียนไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตามปกติ ทางโรงเรียนจึงได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะเป็นผู้เรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ ด้วยนวัตกรรม แอลกอฮอล์ ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ A Active คือการจัดการเรียนรู้ที่ให้เด็กๆได้ลงมือทำ มีโอกาสโต้ตอบ และเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติที่หลากหลาย
วันนี้เราจะมาล้างมือให้ครบเจ็ดขั้นตอนกันค่ะ ไปกันเลย
L Learning ถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตเข้ามาในช่วงนี้ แต่เด็กๆก็ต้องมีโอกาสในการเรียนรู้ตามพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัย C คลิป ครูได้ศึกษาและจัดทำคลิปวิดีโอ ส่งผ่านช่องทางไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีผู้ปกครองส่งผลงานของเด็กๆ โดยคลิปวิดีโอมายังคุณครูประจำชั้น เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ร่วมกัน
ฝนเกิดจากอะไร
เกิดจากแสงพระอาทิตย์กับน้ำ
เมื่อน้ำโดนแสงแดดจาก
จากพระอาทิตย์
ทำให้เกิด
ระเหยขึ้นไปท้องฟ้า
O On Hand การจัดการเรียนรู้โดยใช้ใบงานแบบฝึกหัด เพื่อรองรับผู้ปกครองและเด็กที่ไม่มีอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสาร และเด็กได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง H Home ในสถานการณ์ปัจจุบัน บ้านเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมากที่สุด และบ้านเปรียบเสมือนห้องเรียนให้กับเด็กๆ โดยมีผู้ปกครองเป็นผู้ดูแล คอยสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็กๆ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายยิ่งพรตุ้งวงศาครับชื่อเล่นชื่อน้องพอใจนะครับ และสมาชิกในบ้านผมมีหกคนนะครับหนึ่งยายสองแม่หว นสามพ่อป้อง สี่แม่หนึ่งห้าพี่ภูมิใจหกน้องพอใจเองครับ สวัสดีครับ
โอ ออนไลน์ ครูได้จัดทำสื่อการเรียนการสอนในแต่ละสัปดาห์ ผ่านคลิปวิดีโอ มีการเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube Facebook และไลน์กลุ่มในห้องเรียน L Lifelong เด็กๆ สามารถเรียนรู้ได้อย่างไม่มีสิ้นสุด เพิ่มพูนทักษะชีวิตที่สำคัญ มีประสบการณ์ตรงจากสิ่งที่เด็กได้เรียนรู้ เกิดเป็นทักษะชีวิตที่มีคุณค่าและมีความหมายกับตัวเด็ก
อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรมั่งคะ
ผัก ผลไม้ข้าว
อาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรมั่งคะ
ลูกอมน้ำอัดลม แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้น ผู้เรียนเป็นผู้เรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเกิดการพัฒนาอย่างรอบด้าน มีทักษะในการตอบคำถาม และการแสวงหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ มีการปรับตัว และเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่า เกิดเป็นทักษะชีวิต และมีความหมายกับตัวเอง หากเปรียบเทียบแอลกอฮอล์เจลมีไว้ฆ่าเชื้อโรคร้ายแล้วนั้น นวัตกรรมแอลกอฮอล์จากโรงเรียนอนุบาลไพรบึง ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะนำพาเด็กๆให้ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องในสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นผู้เรียนรู้อย่างรอบด้าน และสมดุล มีความสนใจ มุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆที่เหมาะสมกับวัยได้สำเร็จ